สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้กุลปาลีกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งจ้ะ ป๊าด ผักอะไรล่ะนี่ มาสวยงามคักแท้จ้ะ ผักหยังน้อ ผักออร์แกนิก ออร์แกนิก เดี๋ยวเราจะไปดูแพะนะคะ วันนี้มีโอกาสมาเที่ยวอยู่ที่ ไอ้โคราชจ้ะ โคราช โคราชบ้านเองจ้า โอ้โห อันนั้น ดูแพะนะคะ Baby, baby. Baby goat. What's your name?
My name is
What's your name? How old are you? How old are you?
อายุใช่ไหม
Lovely, lovely. ไปกับตา นี่ baby, baby, baby. แพะจ้ะ โอ้ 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 อะไรจ๊ะ <laughs> Lovely, lovely. ออกลูก มีลูกจักตัวจ้า มีสี่ตัวใช่ไหม น่ารักมากๆ คนน่ะ เป็นยังไงจ๊ะ มาเบิ่งแพะ แม่ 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 แต่ละสายพันธุ์แพะแต่ละสายพันธุ์ก็โอ้ยหมากทั่วไม่จับทั่วแห้งนี่จิ้มกันหมากถั่วแฮไปดู looking hot แต่ hot yeah hot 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 ลุกไหม
นั่นอะไร
ฮะ
อะไร
ไหนอันไหนฟางเอ๊ะเพิ่นปลูกอะไรมันนอ
อะไรอ่ะ
โอ้มันบอกปลูกผัก ผักไออะไรก็ไม่รู้จ้ะเดี๋ยวให้เบิ่งงามงามผักอะไรก็ไม่รู้มาเที่ยวอยู่ที่ไสล่ะเฮ้ยอยู่โคราชอยู่ที่เมืองโคราชนี่แหละที่มีโอกาสก็เลยมาแวะทานอาหาร ที่รีสอร์ทนี่แหละ <coughs> ฮอตฮอตไปไปด้วยกัน
ม้ามันโหดไหมม้ามันชนไหมอ่ะ
ฮะ ไม่ฮอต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 
ย่าเคยขี่ม้าไม่ใช่เหรอ
โย be careful <laughs> จับไป
ไม่อยากไป
ไปก็เดินไปดิ
จับ
อ่าฮะโอ้ you no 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 <laughs> ฮะ Take picture me take picture yeah and hot เอ็กอ่ะ ยูนิโกไหมล่ะ <laughs> เฮ้ยเมรี่หาปัญหา อ่ะ เฮ็ดเกี่ยวมี อ่ะ
เรียกมันเรียกมัน ไม่ต้องเรียกมัน โอ้โห
<laughs> อยู่ โอ้ <laughs> โน <laughs> ย่านอยู่ได้จ้ามาก็ได้ <laughs> โอ้ย เออ เอ๊ะโอ้ แย่เลย
อยู่ดีๆก็หันมา เป็นไงช้างจุบไม่ใช่หมาจุบแก้ว
เอออ่ะเบ๊ายบายเบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาใส่นี่เอา
มาโคราช
มาโคราชจ้ะ โอ้ยยาโซ่แต่แขวอะไร
มันสวยเนาะ
มาเที่ยวโคราชเดี๋ยวมีโอกาสดีๆก็จะเอาไปฝาก แต่ละที่ละหมองเด้อจ้านั่นไปเบิ่งมาวังหัน โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกัน อย่าลืมเม่นแช่ไว้เด้อจ้า